เห็นไหมคะอาจารย์จิ้มเข็มเมื่อกี้ตรงนี้นะคะเนี่ยขาวๆเนี่ย ถ้าไม่มีสีนะคะจิ้มให้ตายมันก็เป็นสีขาวเห็นไหมคะ
เอามันคือบ่เศร้า
ถ้าถ้ามีสีที่มันเนี่ยตกตะกอนพวกสีดำๆเคมีทั้งหลาย
มันคืออันนี้ แม่เฮ็ดบ่เป็น
ถ่ายรูปแล้วมันถ่ายวิดีโอได้
แหล่เนี่ย ทำออกมาเสร็จแล้วมันก็จะดำๆเขียวๆอย่างเงี้ยเห็นปะต่างกันไหมเห็นไหมคะเนี่ย
ถ่ายให้ได้เด้อ
ทำเข้าไปได้ยังไงอย่างเงี้ยถึงบอกจรรยาบรรณของการทำงานนะช่างให้มีเยอะๆนะคะถ้า YouTube อาจารย์แพร่ออกไปนะคะอนุโมทนาสาธุกับพี่ด้วยนะคะคนที่ให้วิชาตัวนี้ให้วิทยาทานสำหรับช่างแล้วก็ลูกค้าที่จะทำคิ้วนะคะไม่ว่าแก้คิ้วใหม่นะคะ หรือว่าคนที่แบบเอาง่ายๆอะถ้าเป็นช่างน่ะทำคิ้วไปเรียนทำคิ้วมาแล้วคุณไม่ได้เรียนล้างนะคะหยุดเถอะค่ะอย่าไปรับล้างเลยถ้าล้างไม่เป็น
จ้า
หรือแค่ดูวิดีโอเขาทำอะไรใน YouTube แล้วก็โทรไปซื้อสีไปซื้อน้ำยามาล้างแล้วเอาลูกค้าเป็นหนูทดลองอ่ะอย่าทำเลยนะคะ น้ำยาที่มีประสิทธิภาพจริงๆเขาต้องผ่านการฝึกอบรมก่อนนะคะการใช้ว่ามันเป็นอะไรยังไงไปยังไงมายังไงพอคุณเอามาใช้กับลูกค้าดูสิคะน่าสงสารลูกค้าไหมเนี่ย
จ้า
น่าสงสารมากเพราะคุณไม่ได้ผ่านการอบรมมาก่อนนะคะไม่ได้ผ่านการอบรมไม่ได้ผ่านการดูแลรักษานะคะ พอไม่รู้การรักษาเป็นยังไงดูแลแบบไหนพอผลซวยกับผลกรรมอยู่ตัวกับใครคะเนี่ย อยู่กับลูกค้า
อ่า
น่าสงสารมากมันเดาทำไม่ได้นะคะอาจารย์นกแก้วขอฝากไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ